บทที่สิบหลากพันธะ ฮัลโหลจ๊ะเหรอนี่โจ๊กนะ ลานดาวยิ้มเหนื่อยดีใจเล็กๆเมื่อรู้ว่าเป็นเขานนทการเป็นคนดีในความหลงไหลและหวังรอการตอบรักจากหล่อนลมๆแล้งๆเขามีใจจริงห่วงใยแบบไม่หวังผลอยู่ด้วยราวกับเคยติดค้างบุญคุณมาแต่ปางก่อนจนยอมชดใช้อย่างปราศจากเงื่อนไข บอกตนเองว่าถ้ามีเรื่องลำบากต้องหันไปหาความช่วยเหลือจากใคร ห้วงเวลานี้นนทการคงเป็นคนแรกที่หล่อนจะนึกถึงว่าไงจ๊ะรูปหล่อหญิงสาวอารมณ์ดีพอจะยั่วเย้าฮ่าหล่อจริงอะ จริงหล่อแล้วทำไมไม่รักล่ะ ลานดาวยิ้มมุมปากหากเขาอ่านใจหล่อนออกคงได้แต่กรอกหน้าเพราะกำลังคิดว่าหล่อมีหลายแบบทั้งหล่อกระจอกหล่อเรียบเรียบหล่อเร้าใจไปจนถึงหล่อกระชากใจอีกอย่างหล่อนไม่ได้เป็นคนแพ้ความหล่อง่ายนักหากขาดคุณสมบัติที่ทำให้ตาตื่นหล่อนก็พร้อมจะเมินทันที วันนี้มีอะไรให้ข้าเจ้ารับใช้เจ้าคะถ้าจะโทรมาคุยเล่นนี่มีปัญหาหรือเปล่าปัญหาไม่มีแต่อาจมีรายงานให้ช่วยทำได้นะ อยากคะแนนตกก็เอามาเลยยินดีช่วยหญิงสาวยิ้มให้กระบอกโทรศัพท์ฉันเป็นได้แค่เพื่อนเธอนะโจ๊กอยู่ๆหล่อนก็นึกอยากพูดเช่นนั้นเข้าใจแล้วย้ำหลายครั้งแล้วเบื่อฟังซ้ำซากแล้วโจ๊กก็บอกแล้วไงว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีของจ๊ะ ฉันรู้ว่าเธอพูดแต่ปากใจยังรออยู่ก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะมีความสุขกับการรอแบบหมดหวังถ้าเมื่อไหร่เราทำตัวเป็นเจ้าของจ๊ะหรือลุกขึ้นหือถือสิทธิ์อะไรก็ค่อยเขี่ยเราไปให้พ้นทางแบบรายอื่นๆที่มากวนใจแล้วกัน ลานดาวยิ้มกว้างขึ้นฉันสัญญาว่าจะรักษาเธอไว้เป็นเพื่อนตลอดไป ขอบใจรู้สึกเป็นเกียรติบางทีฉันก็เริ่มรู้สึกตัวว่าไม่สามารถมีเพื่อนสนิทได้กี่คนกี่คนก็ต้องห่างหายกันไปหมดเผลอๆก็กลายเป็นศัตรูกันไปเลยซึ่งเหตุผลอาจเพราะฉันมีเพื่อนสนิทผิดเพศ จริงแหละผู้หญิงด้วยกันคงอดริษยาจะไม่ได้ทั้งนั้นก็มีนะที่ไม่ริษยาแต่ต้องแบบน้องหรือแบบพี่อ๋ออืมใช่พอคนเราฐานะแตกต่างให้รู้ๆก็จะได้ไม่ต้องนึกอยากแข่งดีกัน ถ้าฉันจะคบกับเธอเป็นเพื่อนสนิทแน่ใจไหมว่าจะไม่ฝันหวานหวังลมแล้งเกินเลยแน่ใจดีต่อไปนี้มีอะไรฉันจะระบายให้เธอฟังขอให้เธอเป็นคู่คิดขณะเดียวกันจะพยายามเก็บเก็บอาการหวานเสน่ห์ไว้เธอจะได้ไม่ต้องลำบากอ๋อไม่ต้องพยายามชวนไปไหนต่อไหนนะลูกไม้พาไปดูหมอก็ไม่เอาคุยกันทางนี้หรือเจอกันที่คณะพอ หล่อนพูดตรงไปตรงมาให้ฟังง่ายและจริงใจซึ่งนนทการก็รับฟังด้วยความลิงโลดตกลงเขารับคำทันใดจ้ามีความเป็นเพื่อนที่ดีโจ๊กอยากได้เพื่อนแบบจ้ามานานลานดาวยิ้มหยัน เลิกป้อยอฉันได้แล้วนายโจ๊กถ้าจะซีกันก็จงเป็นกระจกเงาที่ไม่บิดเบี้ยวไว้ให้ฉันส่องตัวเองฉันไม่เคยเป็นเพื่อนที่ดีกับผู้ชายคนไหนใจมีแต่นึกดูถูกอยากใช้เป็นเครื่องรองรับอารมณ์เกลี้ยวกล่อมหรืออยากทำตัวเป็นนางพญาที่มีค่ารับใช้ห้อมล้อมเท่านั้น นนทการอึกอักเออโอเค แต่กลัวพูดตรงๆแล้วเธอจะโกรธนะสิ ถ้าโกรธแล้วคิดได้เดี๋ยวฉันงอนเสร็จก็ตามไปกราบขอขมาเธอเอง ชายหนุ่มหัวเราะ ง้อคนเป็นด้วยเป็นหล่อนรับคำหนักแน่นถ้าบอกเวลาว่าจะคบกับเธอแบบเพื่อนแปลว่าเธอจะเห็นอีกหลายแง่มุมที่ยังไม่เคยเห็นต่อไปนี้เธอจะเห็นฉันรู้สึกเสียสละแทนการเอารัดเอาเปรียบเป็นนางจอมงกเธอจะเห็นฉันเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมร้อนแทนการเสนอหน้าเฉพาะเวลาเป็นสุขอย่างเดียว แม่ดีใจเธอใจดี ฉันจะบอกเหตุผลฉันต้องการเธอเป็นเพื่อนสนิทเพราะเธอน่าไว้ใจยากจะทรยศใครอีกอย่างเราคุยภาษาเดียวกันชอบความรื่นรมตามสบายเหมือนกันและฉันมีความเชื่อลึกๆว่าเธอเป็นคนไม่ทิ้งเพื่อนในสถานการณ์ไหนๆเอาละคราวนี้ถึงตาเธอบอกมั่งทำไมถึงอยากได้ฉันเป็นเพื่อนสนิท เนี่ยนะคนชอบความรื่นรมสบายสบายสบายตายล่ะต้องรีดเหตุผลกันด้วยเกิดมาไม่เคยเป็นเพื่อนกับใครลำบากขนาดนี้เลยตูนนทการทำเสียงบ่นยังผลให้ลานดาวขุ่นใจขึ้นมาวูบหนึ่งข้าที่หลีกเลี่ยงคำบัญชาแต่พอสำนึกได้ก็ทอดเสียงอ่อน ก็แค่อยากฟังเล่นบอกเสียหน่อยไม่ได้หรือไงเป็นนักจรณัยไม่ใช่หรือ ก็ได้สั้นๆเลยนะเพราะฉันอยากอยู่ใกล้เธอ ลานดาวขมวดคิ้วย่นเหตุผลเหมือนจะเอาเป็นแฟนนี่นนทการถอนใจเฮือก จ๊ะเธอเคยคิดถึงใครมากๆชนิดที่แกะเขาออกจากหัวไม่ได้บ้างไหมเหมือนมีหน้าเหมือนมีเสียงมาลอยอยู่ในหัวตลอดเวลาน่ะถ้าเคยจำเป็นเสมอไปไหมว่าต้องดึงดันเอามาเป็นแฟนให้จงได้ ลานดาวสะอึกกับคำถามของนนทการขณะนี้ในหัวหล่อนมีแต่พี่เอิญพี่เอิญและพี่เอิญห่างมาแค่หนึ่งคืนกับครึ่งวันถึงขนาดกระวนกระวายเล็กๆอยากแล่นไปหาไปพูดคุยไปเห็นหน้าแต่ติดตรงที่โทรหาเมื่อเช้าทราบว่าต้องเข้าเวรกว่าจะเจอได้ก็คงมือค่ำซึ่งมาวันทาจะแนะนำให้รู้จักกับลัดธีสามีนักบินของหล่อนด้วย ถ้าคิดถึงมากขนาดวนเวียนอยู่ในหัวตลอดก็มีแต่เป็นผู้หญิงด้วยกันอย่าเสียใจ นั่นแหละอิทธิพลของรูปโฉมกับพลังเสียงของใครบางคนในโลกมีผลสะเทือนกับใจเราสูงทำให้ฝังจำแน่นหนาทำให้คิดถึงมากพิศวาสมากอยากอยู่ใกล้นานๆแต่ไม่จำเป็นต้องหมายถึงอยากได้มาครองก็แค่มีสิทธิ์ได้เห็นได้คุยบ่อยๆเพื่อปรับความทรงจำให้สดใหม่ตามวันแค่นั้นพอแล้วเข้าใจ หญิงสาวตรองตามครู่หนึ่งพยักหน้าตาสว่างอืมโอเคถ้าพูดอย่างนี้ก็สบายใจละนนทการไม่มีวันรู้เลยว่าลานดาวสบายใจเพราะได้คำตอบได้เหตุผลที่ดีไว้อธิบายตนเองว่าเหตุใดจนป่านนี้จึงยังคิดถึงแต่พี่เอิญไม่เลิกสักที คุยสัพเพเหระกับนนทการอีกพักใหญ่หล่อนยิ้มกลิ่มอยู่ตลอดด้วยความพึงใจกับเหตุผลที่ทำให้คนเราคิดถึงใครสักคนก็แค่อิทธิพลของรูปกับเสียงไม่มีอะไรลึกลับไปกว่านั้นจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็หาใช่เรื่องแปลกประหลาดอันใด กลับจากโรงพยาบาลมาวันทาเหลือเวลาบ้างจึงทำแกงเขียวหวานไก่ที่ลัดธีบอกว่าชาตินี้จะขอถูกใจแต่ฝีมือหล่อนคนเดียวลานดาวเดินทางมาถึงตรงตามนัดทุ่มครึ่งมาวันทากระวีกระวาดออกไปเปิดประตูรับและเมื่อลงจากรถยกมือไหว้แล้วลานดาวก็ตรงเข้าสวมกอดหล่อนทันที คิดถึงพี่เอิญจัง มาวันทากอดตอบเล็กน้อยพี่อ๋องเพิ่งอาบน้ำเสร็จลงมาพอดีเมื่อกี้นี้เองจูงมือน้องเข้าบ้านพามาที่ห้องรับแขกซึ่งลัดธีนั่งไขว่ห้างอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เงียบๆพี่อ๋องคะนี่น้องจ๊ะค่ะ เสียงแนะนำของมาวันทาสดใสเป็นพิเศษลัดธีลดหนังสือพิมพ์ลงทีแรกทำท่าสังกตายเพราะยังค้างอารมณ์จากการถกเถียงกับมาวันทาทางอินเทอร์เน็ตแต่พอเห็นการปรากฏตัวของสาวน้อยหน้าใหม่ที่กำลังส่งยิ้มให้และพนมมือไหว้ชายหนุ่มก็ออกอาการตะลึงยกมือรับไหว้เงอะงะสวัสดีค่ะพี่อ๋องฮะหวัดดีสวัสดี ความเฉิดฉายอาภาของลานดาวมักมีผลต่ออากัปกิริยาของชายทุกรูปนามเฉกเช่นความปรากฏแห่งนิมิตที่อยู่เหนือการต้านทานของจิตใจอย่างน้อยก็ทำให้นักบินมาสุขุมอย่างลัดธีลุกขึ้นยืนด้วยอาการเก้ๆกังๆได้ ไปทานกันเลยดีกว่านะ เขาเป็นคนออกปากชวนลานดาวแค่ยิ้มรับนิดๆและเดินตามสองสามีภรรยามาที่โต๊ะทานข้าวซึ่งจัดสำรับไว้พร้อมแล้วลัดธีทำหน้าที่ตักข้าวใส่จานทั้งสามส่วนมาวันทาเลยไปหยิบน้ำเย็นจากตู้เย็นมารินมื้อค่ำเริ่มต้นด้วยความอบอุ่นลัดธีตักแกงเขียวหวานไก่เข้าปากเป็นคำแรกและเอ่ยชมศรีภรรยาต่อหน้าผู้มาเยือนเพื่อประสานริ้วรอยทางใจให้เข้าที่ รู้ใจดีจริงอยากกินอยู่พอดีเว้นมาตั้งเป็นเดือนแล้วจ้าลองสิกินที่ไหนก็ไม่เหมือนรสมือของเอิญเลย ลานดาวเหลือบตามองแกงหน้าตาสวยในชามยิ้มยิ้มใช้ช้อนกลางตักใส่จานชิมดูคำแรกก็ทราบว่ามาวันทาคัดเนื้อไก่อย่างดีเคี่ยวแกงในแบบมีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้เข้มข้นนุ่มลิ้นชิมเสร็จก็ทำตาโตอุทานเพื่อให้เป็นแนวร่วมสนับสนุนคำชมของลัดธีดังๆโหคืนนี้กลัวหน้ามืดเป็นชูชกจังเลยเรานี่มันแกงเขียวหวานไก่ไล่ความเสียดายหุ่นชัดๆลัดธีหัวเราะร่าพี่ต้องห้ามเอิญว่าอย่าเข้าครัวเองบ่อยอร่อยลืมโลกจนอ้วนปีต้องรีดน้ำหนักหลายทีแล้ว เป็นรางวัลของคนตาแหลมไงคะได้อยู่ดีกินดีอย่างนี้แหละ แม่ครัวคนเก่งที่ถูกรุมชมเบะปากยิ้มก้มหน้าก้มตาตักปลาสำลีเผาเงียบๆพี่เอิญทำแกงเขียวหวานไก่อย่างเดียวใช่ไหมคะเห็นก็รู้กับข้าวอื่นคนละชั้นเลยมาวันทายักคิ้ว อยากกินฝีมือทำเองทั้งหมดวันหลังก็มาช่วยกันสิ ได้มาเป็นลูกมือมาดูดวิชามาทำลายส่วนโค้งของเอวกันอย่างมีความสุข เห็นเอิญบอกว่าจ้ามาเรียนเป่าฟลุตกับเขาหรอค่ะพี่อ๋องพี่เอิญใจดียอมมีลูกศิษย์หัวช้าอย่างจ๊ะ ช้าที่ไหนคุณครูขัดเมื่อคืนทำลูกคลื่นได้แล้ว มาวันทาหมายถึงเทคนิคการใช้กล้ามเนื้อลำคอกับกระบังลมเพื่อส่งจังหวะอัดและคลายความสะเทือนเป็นห่วงๆเข้าไปในลำเสียงทำนองเดียวกับการลงลูกคอในการขับร้องเพลงสำหรับการเล่นฟลุตแล้วใครทำลูกคลื่นไม่ได้ถือว่าเป็นเพียงนักผลิตเสียงแห้งขาดชีวิตชีวาน่าสนใจแบบเดียวกับออกงานราตรีแล้วขาดอาภรณ์งามกับเครื่องประดับแพรวเลยทีเดียว ลานดาวมีลมหายใจที่แข็งแรงจากการฝึกขับร้องมานานและร่างกายที่สมบูรณ์จากการเล่นกีฬาสม่ำเสมอเพียงมาวันทาสอนคุมกล้ามเนื้อที่ต้องใช้แค่ครู่หนึ่งลานดาวก็เริ่มส่งกระแสลมก่อลูกคลื่นได้แบบอ่อนๆอาจเป็นเพราะหล่อนชำนาญลงลูกคออยู่ก่อนหน้าจึงมีส่วนช่วยให้สำเร็จเร็วเป็นพิเศษด้วยลัดธีเปลยอ่ะงั้นเหมาะไว้เราจะได้มีขาฟลุตเพิ่มกำลังหาซื้อโน้ตจากอินเทอร์เน็ตเตรียมไว้แล้วค่ะฟลุตสองเปียโนหนึ่ง มาวันทาสานตาหวานกับสามีลานดาวเห็นกระแสไมตรีในรักลึกซึ้งที่เชื่อมเข้าหากันสนิทชัดเคยพบเจอการสานตาระหว่างชายหญิงมามากต่อมากแต่น้อยหนจะสัมผัสถึงความแรงในกระแสรักกระแสความพิศวาสระดับนี้อ่านด้วยตาเปล่าออกทีเดียวว่าสามีภรรยาคู่นี้รักและมีความสุขร่วมกันมากมายเพียงใด สลดลงเล็กน้อยลานดาวเบือนหน้าไปทางอื่นแต่พอหาเหตุผลว่าทำไมต้องเบือนหน้าหนีไม่ได้ก็หันกลับมาปั้นเสียงสดใสต่อ วันนี้จ้าแต่งเพลงไว้ให้พี่อ๋องกับพี่เอิญด้วยค่ะทานข้าวเสร็จจะเอาโน้ตมาให้ดูเป็นแนวเซลติกง่ายๆระหว่างฟลุตกับกีตาร์ มาวันทายิ้มให้ลานดาวและพยักพเยิดกับลัดธีร์แล้วพี่อ๋องจะรู้ว่าแม่คนนี้ฝีมือดนตรีร้ายกาจขนาดไหนลัดธีร์เอนหลังพิงพนักมองลานดาวด้วยสายตาตรง เมื่อคืนเอิญพูดถึงจ๊ะนิดเดียวว่ามาเรียนฟลุตด้วยสงสัยต้องสัมภาษณ์เองแล้วล่ะหน่วยก้านไม่เบาเรียนมาทางดนตรีโดยเฉพาะหรือเปล่าเอ่ยค่ะเอิญเป็นคนที่คลั่งไคล้ฟลุตเอามากๆเขาเคยสองจิตสองใจเลือกระหว่างเรียนหมอกับเรียนดนตรีตอนเอนทรานซ์ก็เลือกหมอกับดนตรีอย่างละครึ่งแบบให้ผลเป็นตัวชี้ว่าเขาควรจะเป็นอะไรซึ่งก็ปรากฏว่าผลสอบส่งให้มาทางหมอดีนะคะถ้าพี่เอิญเรียนดนตรีอาจไม่มีหมอใจดีทางเน็ตแล้วชาตินี้จ้าก็อาจหมดช่องทางเจอพี่เอิญ คนเราถ้าต้องเจอยังไงก็ต้องเจออยู่ดีมั้ง ถ้าถามคนเชื่อเรื่องกรรมเวรก็ไม่รู้เขาจะบอกว่าอะไรเป็นปัจจัยหลักนะคะระหว่างต้องเจอคนมีกรรมสัมพันธ์กันแน่ๆกับเพราะเลือกทางชีวิตแบบหนึ่งจึงเจอคนกลุ่มหนึ่งอันไหนมีความสำคัญก่อนหลังคนหรือทาง ลานดาวเปรยไปทางมาวันทามากกว่าลัดธีร์มาวันทาจึงออกความเห็น คนอาจทำให้เราเจอทางทางอาจทำให้เราเจอคนและกรรมเก่าอาจทำให้เราเจอทั้งคนและทางพี่คิดว่าทุกอย่างผูกประสานเข้าไว้ด้วยกันมากกว่าอิงอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ลัดธีร์หันมาถามลานดาวยิ้มยิ้มสงสัยได้คุยธรรมะกับแม่ชีเอิญบ้างแล้วละสิรายนี้รู้เยอะนะอ่านสารพัดทั้งปรัชญาตะวันตกและศาสนาตะวันออกเขาชวนพี่คุยเหมือนกันพี่ก็พยายามเปิดกระหม่อมรับแสงสว่างอยู่แต่มักเสียความตั้งใจครึ่งหลับครึ่งตื่นก่อนแสงจะสาดมาถึงเสมอบางทีเคลิ้มนึกไปว่าฟังวิทยุที่มีแม่ชีเทศอะไรเจ้าแจ้ว ลานดาวหัวเราะแล้วเล่าจากประสบการณ์ พี่เอิญคุยกับพระคล่องเชียวค่ะ ลัดธียิ้มพลาย นั่นสิ ถ้าตกงานน่าให้ไปเป็นมัคคนายกตามวัด คอยเป็นตัวแทนฆราวาสเจรจากับพระ พี่เอิญเล่าให้ฟังว่าเจอกับพี่อ๋องเพราะต้องเล่นดนตรีคู่กัน แปลว่าก่อนหน้านั้น ใครจะเลือกเรียนคณะไหนไม่สำคัญ อย่างไรก็ต้องมาพบเจอด้วยสื่อคือดนตรีอยู่ดี อ๋อ พี่มองว่าเป็นจังหวะน่ะ เผอิญคนจัดกิจกรรมเขารู้จักเราทั้งคู่ เห็นว่ามี character เข้ากันได้สีสันดี แล้วก็พอจะเล่นแบบออกงานได้ เลยชักชวน และกลายเป็นพ่อสื่อไปโดยปริยาย ตอนนั้นเป็นกิจกรรมนักศึกษาร่วมช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม คนต้นไอเดียรวมเอาความสามารถของนักศึกษาจากหลายคณะมาแสดงตลอดวัน ประเดิมการพบกันด้วยงานบุญเลยนะคะ น่าอิจฉาจัง รายนี้เขาใฝ่บุญอยู่แล้ว ลากพี่ไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า คนชรา วัดวาต่างๆเรื่อย วันหลังพาจาไปมั่งนะคะ ลานดาวหันมาอ้อน เพิ่งไปกันมาเมื่อวานนี้ไง วัดน่ะ มาวันทาเตือนความจำ เอาที่อื่นๆด้วย คุยอย่างเป็นกันเองพอสมควรแล้ว ลัดธีค่อยลดอาการหนุ่มตื่นสาวสวยลงและเริ่มสังเกตพินิจดวงหน้าเนียนแชล่ม ด้วยสายตาของผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กมากขึ้น แบบลานดาวน่าจะเหมาะกับการเป็นดารา คงรวยฉลุยจากการครองหัวใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ตลอดจนกระทั่งเฒ่าหัวงูทั่วประเทศ เสียอย่างเดียวถ้าให้ไปเป็นดาราจริง รับรองว่ายังไงก็ตีบทอาภัพอับภาคไม่แตก เพราะตั้งแต่เกิดมาคงไม่เคยมีเรื่องน่าสงสารเลยสักวัน หมดสิทธิ์ก่อกระแสเศร้าประทับลงบนแผ่นฟิล์มเป็นแน่ แม่สาวน้อยคงมีความถูกชะตากับภรรยาเขาอยู่มาก สังเกตยามหล่อนมองมาวันทา ในตาจะเปลี่ยนไป แตกต่างจากปกติ ลัดธีเห็นความนิยมบูชา เห็นความรักสะอาดใสซื่อแบบเด็กๆ และจะหาว่าอุปทานหรือคิดมากเกินเหตุอย่างไรก็ยอม เขาว่าเมื่อครู่เขาเห็นแววหวงแหนอยู่แวบๆ ซึ่งคิดในแง่ดีก็อาจเป็นเรื่องธรรมดา คนเรามีภาคของเด็กหวงของเล่นใหม่ ที่กำลังหลงปลื้มด้วยกันทั้งนั้น เสร็จจากอาหารเย็น ลานดาวออกไปเอาโน้ตดนตรีในรถ งานของหล่อนซึ่งเกริ่นไว้ที่โต๊ะอาหารว่า ประพันธ์ขึ้นเพื่อมอบให้ลัดธีกับมาวันทาโดยเฉพาะ หล่อนแต่งในขณะกำลังคิดถึงมาวันทาด้วยอารมณ์สุนทร และใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์สกอร์สำหรับฟลุตและเปียโนออกมาอย่างดี นักประพันธ์สาวยื่นแผ่นกระดาษให้สองสามีภรรยาสี่ชิ้น แล้วเอามือไพล่หลังอมยิ้มเหมือนรอดูว่า ทั้งสองจะมีปฏิกิริยาเช่นใด มาวันทาตาเป็นประกายเล็กน้อย ชื่อเพลงที่เห็นในหน้าแรกคือ Marriage of Two Stars M A R R I A G E O F T W O S T A R S ลัดธีเป็นคนชมด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ ชื่อเก๋ดีจริง วิวาแห่งสองดาว เสียดายน่าจะรู้จักกันตั้งแต่ครึ่งปีก่อน จะได้เอาไปเล่นในงานแต่ง ถือว่าเป็นของขวัญวันแต่งงานที่ล้าหลังกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ได้นะคะ จะทราบจากพี่เอิญว่า พี่อ๋องเล่นกีตาร์คล่องยิ่งกว่าเปียโนเสียอีก เลยเลือกทำเพลงแนวเซลติก เหมือนเล่นกันรอบกองไฟที่ชายหาดในคืนฉลองระหว่างครอบครัวกันเอง ลัดธีผงกศีรษะอย่างเข้าใจว่าเสียงกีตาร์จะเข้ากับบรรยากาศดนตรีเซลติกมากกว่าเปียโนและนั่นก็ทำให้เห็นไปในตัวว่าลานดาวมีความรู้ความเข้าใจเครื่องดนตรีหลากหลายอย่างน้อยก็ต้องเล่นกีตาร์คลาสสิกเป็นมิฉะนั้นต่อให้มีหัวในทางประพันธ์เพลงอย่างไรก็ไม่สามารถใส่ทางดำเนินของกีตาร์ได้ถูกเลย การเล่นเพลงแต่งเองมีข้อพิเศษอยู่ประการหนึ่งคือความรู้สึกในอภิสิทธิ์เฉพาะตัวเฉพาะอารมณ์เช่นที่ลานดาวตั้งชื่อเพลงไว้เป็นความหมายให้เขากับภรรยาลัดธีชวนสองสาวเข้าห้องดนตรีทันทีด้วยความอยากฟังและเป็นการเอาใจคนแต่งไปในตัว เจ้าของเพลงสาธิตก่อนเลยดีกว่าจะเล่นให้พี่ฟังสักเที่ยวแล้วกันว่าเป็นยังไงให้พี่เล่นคงตะกุกตะกักแย่ว่าแล้วก็เดินไปนำกีตาร์กับขาตั้งโน้ตมาให้ก็ได้ค่ะแต่กีตาร์พี่อ๋องคอใหญ่สายแข็งจะอาจเล่นบอร์ดบ้างนะคะ ออกตัวเสร็จก็หันไปพยักยิ้มให้กับมาวันทารับกีตาร์จากมือลัดธีนำมาพาดตักลานดาวนั่งตามสบายคือไขว่ห้างแต่ก็มีภาพแห่งความเป็นนักดนตรีมืออาชีพปรากฏเด่นในลีลาตามสบายนั้นชนิดที่มองปราดเดียวรู้สึกทันทีว่าเดี๋ยวจะได้ยินเสียงดีๆจากหล่อน รูปกายภายนอกของลานดาวคล้ายถูกออกแบบให้เข้ากับโลกพิรมทางดนตรีโดยเฉพาะนับแต่กลุ่มผมเป็นเงามันยาวสลวยความผุดผาดนวลละออของผิวพรรณไปจนกระทั่งอาภรณ์เนื้อดีนุ่มเบาบนร่างดูช่างเข้ากันเหมาะเจาะกับทรงกีตาร์บนตักงามตาราวกับเทพธิดาแน่งน้อยใต้ต้นปาริชาติในสวนสวรรค์ห้อมล้อมด้วยหมู่เพื่อนที่ให้ความสนใจรอฟังงานนิรมิตชิ้นใหม่ของเธอ นักบินหนุ่มพิศภาพชวนพิสมัยนั้นแล้วทำให้นึกถึงที่มาของกีตาร์เขาทราบว่าตอเรสซึ่งเป็นช่างไม้ชาวสเปนผู้ออกแบบกีตาร์ได้แรงบันดาลใจสร้างสรรค์เครื่องดนตรีชนิดนี้จากส่วนโค้งส่วนเว้าของผู้หญิง ลัดธีจึงเกิดมุมมองขึ้นอย่างหนึ่งคือนักกีตาร์ชายที่เล่นเก่งเปรียบเสมือนผู้สามารถครอบครองหญิงสาวไว้ในอ้อมกอดด้วยความเต็มใจของหล่อนเองส่วนนักกีตาร์หญิงคงเปรียบได้กับผู้สามารถนำอิทธิภาวะแห่งตนมาแสดงยวนตาพร้อมกันกับเล้าโลมโสตวิญญาณเพื่อนร่วมโลกไปด้วยครบวงจร ความต้องตาหน้าพิศวงของภาพตรงหน้าทวีแรงขึ้นเมื่อลานดาวเริ่มเปิดฉากนำเพลงการประสานงานระหว่างมือซ้ายที่กดและมือขวาที่เกาสายกีตาร์ทั้งหกเลื่อนไหลราบรื่นแสดงให้เห็นฝีไม้ลายมือชั้นเลิศของนักเรียนการดนตรีผู้มีอนาคตแจ่มจรัสความสวยที่มาพร้อมกับความเก่งกาจมักมีอำนาจหยุดสายตาทุกคู่ให้จับจ้องพินิจเพลินนานรูปหน้าและเรือนร่างโสภิตที่ตั้งนิ่งด้วยอาการใส่ใจบรรเลงผนวกกับความเคลื่อนไหวประเปรียวแห่งเรียวลำนิ้วที่พลิ้วไปตามตำแหน่งต่างๆของคอกีตาร์ยังผลให้ภาพที่ออกมาดึงดูดเกินถอนตาสำหรับผู้เพิ่งมีโอกาสยนเช่นลัดธี เพลงแนวเซลติกมักเรียบง่ายและส่องสะท้อนชีวิตอันเป็นภารดรภาพเหมือนคนในครอบครัวชวนบรรเลงอย่างเป็นกันเองในยามว่างมากกว่าเพื่อออกงานแสดงใหญ่ เพลงวิวาห์แห่งสองดาวดำเนินไปตามครรลองเซลติกที่เหมือนลานดาวพยายามประกาศว่าหล่อนสอดสารใจเข้ากับห้วงจินตนาการอวนไอรักในวันสมรสวันเริ่มต้นชีวิตคู่และวันอยู่ด้วยกันตามสัญญามั่นหมายว่าจะเป็นเช่นนี้ไปชั่วนิรันดร์ บางลีลาบทบาทของกีตาร์คล้ายบรรยายถึงสิ่งละอันพันละน้อยในบ้านแสนสุขขณะเดียวกันสำเนียงของฟลุตก็ส่ออาการร่าเริงเหมือนดีใจกับการพบดวงหน้าที่ตนรักทั้งเพลงฟังใสสะอาดเหมือนรินน้ำบริสุทธิ์ลงรถดอกไม้หลากสีลัดธีเคยรู้สึกจืดชืดกับแนวเพลงเซลติกอันเป็นดนตรีพื้นเมืองเรียบง่ายเอื่อยเฉื่อยแบบของชาวเซลส์ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในหมู่เกาะอังกฤษทว่าครั้งนี้ทั้งภาพและเสียงรวมกันออกมาทำความตื่นหูตื่นตาแหวกความจำเจชวนชื่นมื่นเกินบรรยาย ช่วงจบมีลูกเล่นฉีกแนวเซลติกไปบ้างคือกระโดดโลดโผนกระตุกอารมณ์แสดงความซุกซนเล็กๆในจิตใจเจ้าของงานประพันธ์ทว่าขณะเดียวกันก็ฟังกลมกลืนแบบเรื่องหักมุมที่ไม่เสียอรรถรสรวมแล้วสรุปลงด้วยจิตใจชื่นบานทั้งคนเล่นและคนฟังลัดธีตบมือดังๆหลายแปะแถมท้ายด้วยการใช้นิ้วบีบปากเป่าเปี้ยวแบบโกรุ่นเดอะแสดงความชื่นชมเป็นอย่างสูงและนั่นก็คือสัญญาณบ่งบอกให้รู้ว่าลานดาวแทรกตัวเข้ามามีส่วนร่วมกับครอบครัวน้อยแห่งนี้แล้วเต็มภาคภูมินับแต่นาทีนั้น หลายชั่วโมงผ่านไปโดยไม่มีใครใส่ใจนาฬิกาบนผนังมีแต่ศัพท์สำเนียงแห่งดนตรีการและเสียงพูดคุยหัวเราะหยอกล้อกระทั่งเสียงโทรศัพท์มือถือของลานดาวดังขึ้น ฮัลโหลค่ะยังอยู่บ้านพี่เอิญเลยอุ๊ยเกือบเที่ยงคืนแล้วหรือคะตายจริงหล่อนเหลือบตามองนาฬิกาก็พบว่าเข็มชี้บอกเวลาเลยห้าทุ่มครึ่งแล้วจริงๆกลับเดี๋ยวนี้แหละค่ะสิบนาทีก็ถึงรับรองสวัสดีค่ะแม่ ลานดาวกดสวิตช์วางสายเพียงเท่านั้นมาวันทาลุกจากฝั่งตรงข้ามมานั่งเบียดและโอบไหล่ ขอแม่นอนค้างที่นี่ดีกว่าไหมดึกเกินไปแล้วล่ะพี่ก็ลืมเวลาไปสนิทนี่นึกว่าสักสี่ทุ่มครึ่งใช้เสื้อผ้าพี่ได้ตัวพอๆกันอยู่แล้วเด็กในปกครองของพ่อแม่ทำตาละห้อย คุณแม่เสียงเขียวอาคาถ้าค้างข้างนอกโดยไม่ขออนุญาตเสียก่อนจะโดนเอ็ดใหญ่ถัดจากนั้นจะปั้นหน้าเข้มงวดไปอีกเป็นอาทิตย์ มาวันทาหัวเราะโอเคงั้นวันหลังค่อยขอเดี๋ยววันนี้พี่อ๋องกับพี่ขับตามไปส่งละกันไม่ต้องหรอกค่ะแค่นี้เองปลอดภัยหายห่วง สองสามีภรรยาเดินออกมาส่งผู้เป็นเสมือนสมาชิกใหม่ของบ้าน ดีใจที่ได้รู้จักคนเก่งอย่างจ๊ะนะและขอบใจมากสำหรับเพลงดีๆที่แต่งให้พี่กับเอิญไม่เป็นไรค่ะพี่อ๋องลานดาวสยายิ้มตอบอย่างดีมาวันทาสั่งเสียขับรถระวังล่ะต่อให้จานบินตกก็ห้ามจอดดูนะ แวะขอลายเซ็นแป๊บไม่ได้หรอคะ หนุ่มสาวเจ้าของบ้านหัวเราะพร้อมกันขอบคุณนะคะสำหรับอาหารและความสุขมื้อค่ำราตรีสวัสดิ์ค่ะพนมมือไหว้พี่ๆทั้งสองซึ่งต่างก็รับไหว้ด้วยกิริยาอ่อนโยนเปี่ยมไมตรีแล้วลานดาวก็เปิดประตูย่อกายเข้ารถแต่สายตายังแวะเวียนมาประสานกับมาวันทาต่อลัดธีเผอิญเห็นเข้าก็นึกอยากทดลองขึ้นมาเล่นๆทำทีทอดแขนโอบตระกองมาวันทาด้วยมาดเจ้าของสมบัติแถมเอียงหน้าก้มลงจุมพิตขมับภรรยาคล้ายอยากแสดงความรักท่วมอกกระทันหัน กระแสเศร้าเป็นสิ่งยากจะปิดบังโดยเฉพาะสำหรับคนที่เห็นภาพบาดตาแบบฉับพลันทันด่วนเหมือนถูกทิ่มแทงด้วยเข็มแหลมขณะเผลอแม้ถูกพรางอยู่หลังกระจกรถและเงามืดของค่ำคืนลัดธีซึ่งปลายตาสังเกตตลอดเวลาก็จับอาการชะงักงันได้ถนัดอย่างน้อยก็ชั่วอึดใจสั้นๆก่อนลานดาวจะถอยรถแล้วขับจากไป ชายหนุ่มทอดมองจนหลับตาก่อนเอ่ยด้วยซุ้มเสียงของคนผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เพลงที่น้องจ้าแต่งเนี่ยนะมาจากปิติที่ได้รู้จักเอิญแท้ๆเลยชื่อวิวาแห่งสองดาวอะไรนั่นมาคิดขึ้นเพื่อใช้บังหน้าในภายหลังเท่านั้น มาวันทาถึงกับเกรงและขืนตัวออกจากอ้อมแขนสามีราวกับคนมีพิรุธติดตัว หมายความว่ายังไงคะ ลัดธีชำเลืองภรรยาด้วยหางตาพูดตอบราบเรียบเป็นปกติ หมายความว่ายังไงหมายความว่าน้องเขาดีใจที่รู้จักเอิญนะสิคนถูกอัธยาศัยได้รู้จักกันน่ะว่าแต่ทำไมต้องขึ้นเสียงกับพี่อย่างนั้นด้วยล่ะ พอถูกทักจี้จุดผู้เป็นภรรยาจึงสำนึกว่าออกอาการเกินงามไปหน่อยจึงลดเสียงลงพี่อ่องหาว่าจะคิดตั้งชื่อเพลงบังหน้าทำไมต้องใช้คำว่าบังหน้าด้วยล่ะคะ เอ๊ะก็เปล่ามีความหมายพิเศษสักหน่อยนี้พี่แค่รำพึงว่าเนื้อแท้แล้วเขาแต่งสนองปิติของตัวเองแต่พอจะเอามาให้เราเล่นและมอบเป็นของขวัญก็ตั้งชื่อเพลงให้เข้าทำนองชีวิตคู่ของเราเท่านั้น แม้เดี๋ยวนี้หยุ่มยิ้มคิดเล็กคิดน้อยเสียจริงพี่แค่เลือกใช้คำผิดหูหน่อยเดียวมาวันทาอึกอักเปล่านี่คะแค่งงๆก็ถาม แล้วหล่อนก็เงยหน้าจ้องเขม็งพอนึกถึงความผิดของเขาออกก็เล่นงานทันที เอิญบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าไม่ชอบให้มาเกาะแกะรุ่มร่ามต่อหน้าคนอื่นคราวหลังไม่ยืนจูบปากอวดเจ้าจ้าเสียเลยล่ะคะเก็บค่าดูด้วย แล้วหล่อนสะบัดหน้าเดินเข้าบ้านทันทีทิ้งให้ลัดธียืนถอนใจอยู่ตามลำพังณจุดเดิมหากสังเกตก็จะเห็นเขาเงยหน้ามองฟ้ามืดหม่นด้วยท่าทีเสื่องซึมแตกต่างจากกิริยาร่าเริงเมื่อครู่แทบเป็นคนละคน